ปั๊มนะครับไม่ได้ว่าจังหวะยันเข้ามานะครับ
หรือเรียกว่าที่บอล
และหลักที่ดีกว่าก็คือได้เปรียบไปนะครับเป็นประตูขึ้นนำเลยครับของมิดดี้ดิงครับโอ้จังหวะจะโต้นะครับของแมนทูซีนอน โอ้เอาแล้วครับ
ไม่ได้ให้เสียงกันนะจังหวะนี้ แต่เวลายังมีอยู่นะครับยี่สิบนาทีแม่ผู้ตัดสินก็เป่าฟาวล์เลยครับเอาแล้วก็จะเล่น
อ่า โอ้ยจังหวะลื่นพอดีก็วันนี้ก็ขอบคุณเจ้าหนึ่งสนามกลางด้วยครับว่าเช้านี้เขาลดน้ำลดน้ำให้นะเพราะว่ามองว่าสนามแข็งนะครับก็เลยลดน้ำให้ก็ขอบคุณด้วยนะครับทีมงานจากสนามกีฬากลางนะครับที่ก็ดูแลผมเป็นอย่างดีนะครับดูแลผมเป็นอย่างดีครับก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ
เร็วเลย เรามาดูฟรีคิกของทางด้านแมนพูซีนอนบ้างนะครับแม่ จะทำประตูที่เสมอได้หรือไม่นะครับหมายเลขเจ็ด โอ้โหจังหวะนี้มา ตะปบเข้ามาแม่ เอาเลยครับผู้รักษาประตูบอกว่า แกไม่เดินมาฉันก็จะไม่ออกบอลหรอก นี่นะครับว่าผู้รักษาประตูนะครับ ตะปบไปแล้วนะครับปล่อยบอลไปแล้วถ้ากลับมาเล่นบอลอีกแล้วก็โหไม่ได้เลยครับ โอ้ความใหญ่ความหนานะครับของปราการหลังของมีติ้งดิงเอ็กจิราพัฒน์นะครับแม่ ค่อนข้างที่จะหนาเลยนะครับนี่นะครับอีกหนึ่งผู้เล่นเลยครับหมายเลขสิบเอ็ดนี่ครับ โอ้โหแล้วแข็งแกร่งมากแล้วจังหวะนี้ยกมาบอลอยู่ที่หมายเลขแปดทางด้านแมนพูซินอน มาหากูอีกแล้ว โอเคครับตกที่ผู้ตัดสิน เป็นลูกทุ่มของทางด้านทีมงานของมิตรดิงเอ็กจิราพัฒน์นะครับออกนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
สายได้สายได้สายได้อืมใกล้ไปแล้ว
จังหวะนี้ ครับยี่สิบนาทีนะครับจะพอมีเวลาแล้วก็เป็นนาทีแรกๆต้นๆนะครับนะก็พอมีเวลาแก้เกม นะครับผมก็ ยังพอมีเวลาอยู่นะเป็นลูกทุ่มของทางด้านแมนพูซีนอน ไปที่ประการหลังต้นสุดท้ายนะครับแม่หมายเลขห้า มาที่หมายเลขแปด แต่ดูจากลักษณะแล้วนี่น่าจะ เล่นบอล ยากจริงอยู่แล้วโอ้โหดูครับแม่ความพยายามครับหมายเลขสิบของทางด้านแมนพูซีนอนครับโอ้โห แม่จังหวะนี้ครับ อันนี้จังหวะนี้คือทิ้งตัวเลยนะครับแม่เรียกฟาวได้เลยครับ แต่ถ้าจะล้มเนี่ยผมว่าไม่ล้มแน่เลยนะยังมองไม่ออกเลยจะล้มยังไงนะครับ หนาจริงๆครับแม่ประการหลังของมิติ้งดิงนะครับเอกจิราพัฒน์ เสร็จมาที่ผู้รักษาประตู มิติ้งดิงมาที่หมายเลขสิบเก้า มาจังหวะนี้ครับยกติด แมนพูซีนอนนะครับมา เป็นลูกทุ่มของมิตติ้งดิงเอ็กจิราพัฒน์มาปล่อยไปให้หมายเลขสิบเก้ามาจังหวะนี้ครับโอ้โหดูความแข็งแกร่ง เหยียบบอลออกไปเองแล้วจังหวะนี้ โอ้โห จังหวะนี้ครับแม่พุทธศิลป์เป่ามาย้อนให้